ค่ะ
เขาอยู่ทางนี้ เออ โอเค
มันชัดไหม หรือมันเบลอ กล้องเบลอหรือกล้องชัด
บ่เบลอ บ่เบลอค่ะ บ่เบลอ
ไม่ได้เช็ดหน้ากล้อง บอสโจนี่จะสอนว่าต้องเช็ดหน้ากล้องก่อนทุกครั้งก่อนอัดคลิป เออ ไปได้ความรู้หลายหลายเพิ่นสอน
ใช่ไหม เออ
จ้ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ใหญ่ใหม่นะคะ ธนิดา JO1 Official เพิ่นเด้ เพิ่นตั้งชื่อมีนามสกุล JO1 เด้อ ถ้าเจ้าเจอ JO1 ใน YouTube นั้นกดซับให้เบิดสุกคน
ใช่ไหม
เออ พี่น้องป้องปายค่อยแม่น
อันนี้ใช่ไหม
ตระกูลเดียวกัน นามสกุลเดียวกัน เออ กดเด้อ เด้อ ฝากประธาน อสม. กดให้เราเด้อพี่น้องเอ้ย
<laughs>
ประธาน อสม. บ้านค่อย เหมาะกับประธาน อสม.
ลูกสวยดีมากเลย
สวย สุดยอด
เขาเรียกว่าเหลืองอุยหุย
โอ้โห อุย เบิ่งเด้อนี่ กิ่งมันหัก ดามไว้ ดีตัวมันได้กิน ยังมีเพลี้ยจังซี่ล่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้อันนั้นเนาะ
เออ
ไม่ได้ใส่หยูกใส่ยาอะไร พี่น้อง กินได้เลย เพราะว่าหยูกยาบ่มี ปลอดภัยไร้กังวล ไม่ได้ฉีดยาอะไรเลยนะ ปล่อยธรรมชาติ
โอ้
เช็ดสามทีดีกว่าล้าง
<laughs> กิ่งมันหักก็อุตส่าห์ดามไว้แต่ว่า
เออ
เออ
หวานจัง
โอเค โอ้โห สวยมาก
ผลงานกลิ่นบัวแดงภูมิใจมาก
โอ้โห เหลืองมาก เหลือง
โอเค ได้ 3 นาทีหรือยัง
3 แล้วค่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึง สวัสดีค่ะ อินทผลัมจากสวนนะจ๊ะ ภูมิใจหลาย ฝีมือเจ้าของ เป็นปีแรก เอ้ย ปีที่สอง ปีแรกได้สองจั่น ปีนี้ต้นนี้ได้หกจั่น